วันนี้แอปเปิลสวยมาก
Det var riktigt fina. Stora också.
แอปเปิลสวยมากวันเนี้ย ไม่ใช่แบบ Pink Lady นะ แต่ว่าสวยอะ ดูสวย <laughs> ดูสวย สวยมาก <laughs> แต่สวยจริงลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่มาก
Nio.
เอาสิบสองลูกอะ อีกสองลูก กิโลละเท่าไหร่ อันนี้หรือเปล่า
ยี่สิบห้า per kilo.
ถูกมากนะ ยี่สิบห้า อันนี้ Pink Lady วันนี้ไม่ค่อยสวย แต่แพงมาก Pink Lady นี่มีเส้นต่างๆ เส้นขนมจีนอันนี้ใช้ดีอะทุกคนเนี่ย ดีกว่าอันนี้ ดีกว่าอันนี้ แล้วแต่คนชอบจ้ะ แต่ว่าดีกว่า เส้นเล็ก วุ้นเส้น กี่บาทอะ
ร้อยยี่สิบห้า Now take the right corner. Cannot go to wrong corner.
Ingen dum som dig, Micke. Fortelle dig selv. Fan. ถึงบ้านแล้วทุกคน อากาศฝนจะตกอีกแล้ว ซื้อของมาก็ไม่รู้จะกินอะไร โอ้ย ไม่รู้จะกินอะไรอะไรเลยทุกคนเอ๋ย อเล็กซ์ หิ้วไปเลยหิ้วไปเลย ทุกคนวันนี้เราจะทำน้ำยากะทิไก่อีกแล้วเนาะลูกชิ้นปลาเนาะทุกคนก็ อันนี้เป็นสะโพกไก่จะเอาทั้ง เอาหนังด้วยนะมันจะได้แบบ เออมันๆหน่อย <laughs> ล้างทำความสะอาดอย่างดีจ้ะ สะโพกไก่ เครื่อง ต้นหอมเออไหนต้นหอมเอ่อหัวหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็วันนี้เติมพริกไปด้วย จริงเรามีพริกน้ำยาแบบนี้จ้ะทุกคนจ้ะแต่ว่ามันเหลือนิดนึงเดี๋ยวจะเพิ่มแบบพริกแกงเผ็ดไปด้วยเนาะนี่อันนี้มันสำเร็จรูปแล้วจ้ะแต่ว่า เราชอบที่จะปรุงเพิ่มไงทุกคนเออเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกเพิ่มเนาะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยว ใครจะใส่กะปิก็ใส่เนาะ ง่ายๆเลยทุกคน ใครจะใส่กะปิก็ใส่ ใครจะใส่ปลาร้าอย่างเราก็ใส่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเอา อันนี้เป็นปลาร้าปลากระดี่จ้ะ เราก็จะต้มลงไปแบบนี้เลย อืมสักหนึ่งช้อน ปลากระดี่ก็จะช่วยให้หอมจ้ะ ทำน้ำยากะทินะแต่เราใส่ต้องใส่ปลาร้าไม่งั้นไม่เข้มข้นไม่อร่อยจ้ะ อืม สูตรใครสูตรมันเด้อสูตรฉันเป็นแบบนี้จ้ะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะต้มเครื่องให้สุกเปื่อยดีเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาไปโขลกกันจ้ะ เราจะต้มเส้นนะจ๊ะ เส้นแห้งนะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะทุกคนนี่ เส้นเหนียวนุ่มดี ต้มไปก่อนจ้า เส้นของเราก็ได้แล้วจ้าจับเรียบร้อยนี่ก็ประมาณนี้จ้ะ เครื่องเราก็สุกเรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วก็ ไปโขลกเครื่องกัน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะมีกระชายอันนี้คือน้ำพริก ที่บอกนะจ๊ะแล้วก็ไก่ที่เราสับเนาะแล้วก็เครื่องที่เราต้มเดี๋ยวจะโขลก เข้าด้วยกันหมดเลยให้ละเอียดเนาะทุกคน โขลกถึงจะอร่อยถ้าปั่นแล้วมันไม่อร่อยอ่ะไม่ชอบปั่นเท่าไหร่ ทำไปสองสามรอบไม่เอาอีกเลย แบบนี้อร่อยเนาะแมทนะ โอเคเราโขลกโขลกเครื่องเสร็จแล้วเนาะ ใส่กะทิเลย จะใช้กะทิสองกระป๋องนี้เนาะทุกคนเหมือนเดิมนะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจ้ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขัวกะทิก่อน โอเคทุกคน อันนี้คือเครื่องที่เราโขลกแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่แต่ก็ เดี๋ยวก่อน พับก่อน เอาไว้ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ อุ้ย ใส่ไปเลยสวยๆ ทำสวยๆอะค่ะ ให้แมทธิวหั่นผักให้จ้ะ หยุมทีเดียวเลยลูก หยุมทีเดียวเลย เออ จังสั่นใส่มือ โซ่อย่า ผัดไปก่อนจ้า เออผ่าผ่านี้ก่อนครับป่าผ่านี้ก่อน เดี๋ยวมันยาวไปมันทำไม่ได้ครับ ครับ เดียนละ half โอเอียนทิน half ใส่กะทิเพิ่มจ้า อุ้ย กระเด็นกระดอนมืด half tin อย่าซ่อนอย่า งั้นครับ แล้วก็คิดว่าแมทธิวอยากจะกินหนาหรือกินบางครับ ก็หั่นเลย โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราเติมน้ำซุปเนาะ น้ำซุปที่เราต้ม อะคนก่อนคนแป๊บนึง นิดหน่อยหนึ่งสอง จ้ะประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เดือดนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสนะจ้าทุกคน เวลาทำขนมจีนนะ คือมันต้องผักเยอะๆอ่ะ วันนี้เสียดายไม่มีกะหล่ำอ่ะ คุยกับลูกได้จ้ะ โอ้ยทุกคนจ๋า อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาล น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสเนาะใส่ลงไปจ้ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำปลาเนาะ อืม อย่างนั้นแหละ โอเค ประมาณนี้จ้ะ คือกะเอานั่นแหละจ้ะ ลูกชิ้นปลาเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องตกใจเรื่องหม้อของเรานะทุกคน คือมันเป็นนิสัย ไม่ใช่นะ คือแบบ เราเก็บไว้กินได้อีกนะ ในในช่องฟรีซน่ะ งวดที่แล้วก็หมดแล้ว เอาฟรีซไว้ก็หมดจ้ะ ไม่ว่าว่าอุ้ยทำทำไมเยอะแยะ ทำเยอะแยะจ้ะ ทำครั้งหนึ่งมันต้องเยอะแยะจ้ะ <laughs> ใส่ลูกชิ้นนะ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายา พูดแล้วห้องเพลงทำเพลงน้ำ น่ากินมากค่ะ เดี๋ยวให้เดือดนิดนึงเดี๋ยวค่อยชิมรสจ้ะ อืม ข่อยว่าข่อย สิบ่ชิมแต่ก็ชิมแหน่จักหน่อย ข่อยว่าข่อยขอน้ำปลานิดนึงจ้ะ ประมาณนี้ สุดท้ายแล้วจ้ะเติมกะทิลงไปให้นัว โอ้ยพอดีหม้อเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะน้ำยากะทิไก่ ลูกชิ้นปลาแบบ วันนี้ไม่ข้นๆนะวันนี้มีน้ำน้ำนี่จ้ะเสร็จแล้วจ้า ปิดไฟ โอเคจ้ามื้อค่ำวันนี้แสนพิเศษ นี่ทุกคนเต็มหม้อคือเก่าจ้า บ่เดินเต็มเด้นี่เอิ่นพอดีหม้อเด้พี่น้องบ่เอิ่นล้นน้ำเด้จ้ะเอิ่นพอดีหม้อเด้เออบ่ล้นบ่ล้นจ้ะ คนก็มีผักนี่ให้แมทธิวเฮ็ดให้ มีถั่วงอกมีแตงแล้วก็มีผักชีลาวจ้ะทุกคนอันนี้เส้นที่จับให้เบิ่งเนาะจ้ะทุกคนโอเคไปกินข้าวแลงกันจ้า ยกดีๆเด้อ วาง ชึบ <laughs> ใส่สีดำกันเบิดเลยมื้อนี้ทักทายกันทุกคนกินข้าวแลง
สวัสดีครับทุกคน
อืม
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สบายดีไหมผมสบายดี
โอเค
ปากงุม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 กิน
สวัสดีครับทุกคน
เออทุกคนหยิบเลยเอาใครจะหยิบอะไรก็หยิบเอา
เอา เอานี่ก่อน
เออเดี๋ยวค่อยเติม
ฮะ
เติม
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม
เอาผักแล้วเอานี่ก่อน
เอาอะไรก่อนก็ได้
Jag tror jag lite.
Ta det första jag tar det här först.
Jag tar bort.
Jag kommer
จะตักอันไหนก็ตักเลย ตักเลยคนลงข้างคนลงข้างล่างหน่อย ได้ได้
Jag tror du spiller öl, ta det lugnt.
Vart?
Här har redan spillt.
เอาเลยเอาเอา
Just det.
ไม่ว่าจะเราถ้าเราจะตักทุกครั้งอะเราจะคนคนมันเพราะบางทีเนื้อไก่มันอยู่ข้างล่างครับ
ใช่
อืม
อือฮึ
ยื่นผักมาให้พ่อที่หยองเลย มันรอกันคนอันเดียวคนเดียวไม่ได้เออคนนึงหยิบผักคนนึงหยิบเส้นไปไม่งั้นไอ้นี่ อืม
ครับ
ตักเอาเลยครับ ลูกชงลูกชิ้นกินไปเลย
ครับ
อืม
Jag stannar bara för. Ja, men ja. Du vill ha.
Så.
ตักเอาตักเอา หยองกินเลยลูกกินเลยตัวเองครบแล้ว อืม แม่ครับเดินไปเอาพริกป่นมาให้แม่หน่อยครับ
ข้าวกิน อร่อย
มันต้องใส่พริกป่นนิดนึงนะครับ
ใช่
ไม่ต้องใส่พริกป่นเพราะว่า มันหอมหอมมาถ้าใส่พริกป่นแล้วมันหอมหอม
อือฮึ
อือฮึใส่ยัง ไม่ใส่
อือหือ
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
Jag tog perfekt med chili dog till.
อืม เอออร่อยดี
ครับ แมลงเนี่ยมัน
อืมบางทีก็เป็นแมลง
อืม
อากาศมันร้อนไงแมลงมันออกมา
ครับ
กันยาแล้วยังร้อนอยู่เลย ดีมากไม่ใช่บ่นนะแต่ว่า โลกมันร้อนขึ้นน่ะจริงๆกันยาก็คือหนาวแล้วนะ
ครับ
หนาวตั้งแต่สิงหาแล้ว
อือฮึ ทุกคนเมื่อวาน ทำงาน
อืม
ในมหาลัย
ถึงบ้านตีสามอ่ะ
ครับ ครับ แล้วก็มาสนุกดีทุกคน แล้วก็ทำงาน วันจันทร์
วันจันทร์ก็ทำอีก
อือฮึ
อืม ดีมาก ตั้งใจทำไม่ใช่ไปร้องเพลงกับเขาเด้
อืมอร่อยจริง
อืม
เสร็จเด้อ
อืม พรุ่งนี้มีแข่งกี่โมง
บ่ายสอง
บ่ายสองอืม
แม่จะไปดูบ่ อือฮึ พรุ่งนี้ไม่อยู่ทุกคนเพราะว่ามีกิจกรรม
ไม่อยู่ ไม่กินข้าวใช่ไหม ดังนั้นแม่ไม่ทำเพราะว่าแม่มีขนมจีนแล้ว พรุ่งนี้ไปเชียร์ฟุตบอลแมทธิว
แล้วก็น้องมีอะไรมีพิซซ่า ทุกคนแต่ว่าเมื่อวานกินพิซซ่า แล้วก็หัวหน้าซื้อสั่งเยอะๆ
สั่งเยอะ แล้วก็กินไม่หมด
อันนี้พิซซ่าพอหนึ่งครอบครัวมาไหม
อืม
พอหนึ่งครอบครัว
หนึ่ง
also Familie
Familjepizza.
หนึ่งครอบครัวอ๋อพิซซ่าถาดใหญ่
เออเจ็ดอัน
เจ็ดกล่องเหรอ
อ่ะ
แล้วกี่คนนะ
สิบสอง
สิบสองคนกินไม่หมดหรอก
พวกผม ผมเอากลับบ้านเพราะว่าทุกคนปั่นจักรยานผมขับรถก็จะไว้ในรถ
เล็ก อืม อืมอเล็กเอาพิซซ่ามาตั้งเยอะอะ
แล้วกลัวมากว่ามันจะเหม็น
เหม็นในรถ
อืมแล้วมันไม่เหม็น
พรุ่งนี้กินข้าวเย็น
หืม
ใส่เต้าอบบ่
อืม
มันดีกว่าบ่
Ja.
Det var okej, jag mikro. Det var bra. Ja.
แม่ครัวหัวป่าอยู่นี่ <laughs> อร่อย พรุ่งนี้ไม่ทำกับข้าวนะ จะไปเชียร์ฟุตบอลแมทธิวแล้วก็ถ้าฝนไม่ตกฝนตกไหม ฝนตกก็ไปจ้ะ บ่ายสอง
ดู
ฝนตกพรุ่งนี้
คิดว่า
อืม กลับมาเดี๋ยวกินอันนี้
อือฮึใช่
โอ้พรุ่งนี้ไหมฝนไม่ฝนไม่ตกแดดออก ยี่สิบสององศา โอ้ย
ยี่สิบสององศา
มันฮ้อนไป
มันห่อนไป
ไม่ชอบ
อืม
มันสนุกกว่าถ้าถ้าฝนมันตก
คนเล่นนะสนุก แต่คนดูมันเปียก
อ่าใช่
คนเล่นคือไม่อยากมีเหงื่อไง มันเหงื่อแล้วมันร้อนไง
ว่าถ้าฝนมันตกมันก็สกีได้
อืม
ไม่เจ็บ
อืม
ชอบ
อิ่มยัง เหลือแต่น้ำ ทำไมไม่ซดน้ำหน่อย อืม นี่เอาไว้กินพรุ่งนี้ต่อจ้ะทุกคน มื้ออื่นแม่บ่เฮ็ดกับข้าว เพราะว่าอเล็กบ่อยู่มื้ออื่น อเล็กไม่อยู่ แล้วเราก็ <coughs> จะกลับมาค่ำพรุ่งนี้ แล้วเราก็จะหิว <laughs> ขนมจีนก็มี ผักก็เหลือ อืม โอเคทุกคน ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้า เดี๋ยวพบกันใหม่ สำบายดี สวัสดี บ๊ายบาย